รู้ตัวก่อน รู้ทันอนาคต เพราะเส้นทางชีวิตไม่ควรเริ่มต้นจากการเดา มาหาคำตอบของคุณได้ที่ Thailand Education Expo 2025 6 session ที่จะเปิดโลก วางแผน ลงมือทำจริงเพื่ออนาคตของคุณ Academic Session ติวเข้มแบบไม่เสียเวลา เพราะสนามสอบวันนี้ไม่ใช่แค่จำให้ได้ แต่คือเข้าใจให้เร็ว เก่งแม่นให้ตรงจุด เรียนรู้การสอบอย่างมีระบบไม่ใช่แค่ท่องจำ University and TCAS Session วางแผนอนาคตแบบมีทิศทาง ยื่นรอบไหนดี คณะไหนใช่ มหาวิทยาลัยรัฐเอกชนต่างกันยังไง session นี้จะพาคุณเจาะลึกระบบ TCAS แบบเข้าใจง่าย ปูเส้นทางเข้ามหาวิทยาลัยให้ชัด ก่อนเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ Career Guide Session รู้จักอาชีพก่อนตัดสินใจเรียน อาชีพมาแรงในปี 2025 ไม่ใช่แค่อะไรได้เงินดี แต่คืออะไรที่ใช่กับตัวคุณ หยุดเลือกคณะตามเพื่อน แล้วมาเลือกจากตัวตนของคุณเอง Education Clinic คลินิกปรึกษาชีวิตและการเรียนรู้แบบ 360 องศา ที่นี่ไม่ใช่เวทีสอน แต่เป็นเวทีที่คุณจะได้พัฒนาและแสดงตัวตน พื้นที่ safe zone สำหรับการทดลอง ล้มเหลว และเติบโต Workshop Zone ลงมือทำอาชีพจริงกับบุคลากรวิชาชีพแบบ focus group ลองเป็นก่อนเรียน เพราะของจริงไม่มีสอนในหนังสือ TCAS Skill Test รู้ตัวก่อนลงสนามจริง คุณจะได้ผลวิเคราะห์รายบุคคลว่าพร้อมแค่ไหนกับ TCAS และควรปรับตรงจุดใดบ้าง เพราะความรู้สำคัญ แต่การวางแผนสำคัญกว่า ทั้งหมดนี้รวมไว้ในงานเดียว Thailand Education Expo 2025 28 จุดเวิร์กช็อป เกียรติบัตร 28 ฉบับที่คัดมาแล้วว่าใช้ได้จริง ราคาเริ่มต้นเพียง 390 บาทเท่านั้น ลงทะเบียนตอนนี้ก่อนที่นั่งเต็ม